สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ ชวนมาให้ปุ๋ยครับ นี่ครับ ให้ปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดครับ ให้ต้นทุเรียนเล็กครับ ส่วนต้นที่จะ ต้นสาวหรือต้นที่เราจะเอาลูกก็ ยังไม่ให้ครับ เพราะว่าขี้ไก่มันมี ไนโตรเจนสูงครับ เดี๋ยวจะทำให้เกิด แทงยอดอ่อนนะครับสำหรับต้นที่จะเอาไว้ลูก เมื่อวานนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ตกแรงมาก ก่อนฝนนี่ ลม นะครับ ลมอย่างแรง ดู น้ำดำ เสียบข้าง แดดจัดครับ แดดแรงนะครับ หลงลับแล กับน้ำดำนะครับน้ำดำเสียบข้าง ให้ อินทผลัมหน่อยครับ ไม่รู้กล้าซื้อมาได้ไงครับต้นนี้ มีอยู่สองใบสามใบเล็กๆสองพันสาม ซื้อได้ไง อยากเห็นเป็นของตัวเองอยากมีเป็นของตัวเองครับ เห็นในคลิปมีแต่ของสวยๆเหลืองสวยครับ พันบาฮีนะครับ เนื้อเยื่อของอะไรนะ ยู เค ซื้อมาต้นเดียว ส่วนต้นโน้นเพาะด้วยเมล็ด ซึ่งเพาะด้วยเมล็ดโน้น โอกาสที่จะเป็นตัวผู้สูงมากกว่าเป็นตัวเมียนะครับ ก็เลย ซื้อตัวเมียมานะครับ เนื้อเยื่อตัวเมียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เริ่มจะมีหน่อแล้วนะครับ ส่วนนี้คือ ทองส้มครับ ทองส้มขนุนทองส้ม สองปีแล้ว นับได้แค่นี้เพราะว่า เจอแล้งนะครับ แล้วบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ ไข่ปืนเที่ยงครับ ที่สำคัญคือไม่ค่อยได้รดน้ำครับพูดง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่จะดูแลเอาใจแต่ทุเรียนนะครับ เอาใจดูแลแต่ทุเรียน ไม่ค่อยลำเอียงเลยใช่ไหมครับ อันนี้ ต้นเงาะ เงาะโรงเรียน กะว่า จะไม่เอาไว้นะครับ ก็เลยปลูกทุเรียน ไว้ถ้าเกิดว่า ช่วงแรกมันโทรมครับ ที่ไหนได้พอปลูกทุเรียนปุ๊บ งามซะอย่างนั้น นะครับ ทรงสวยเลยนะครับ ทุเรียนก็แล้วแต่สภาพครับ อยู่ก็ได้กินลูกไม่อยู่ก็ โค นะครับ ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่ก็ ต้องเซฟตัวเองด้วยนะครับ ใส่แมสนะฮะสวมแมส ป้องกันฝุ่น มูลไก่มันก็มีฝุ่นนะครับ ทำให้มีปัญหากับระบบ ทางเดินหายใจ ปอดนะครับเพราะว่า อาจเป็นเชื้อรา เชื้อราที่ปอดได้ ประมาณนี้แหละครับ ตัดหญ้ายังไม่เสร็จเลยครับ ฝนมา ต้อง หลบร่มแดดจัด ติดตามดู ทุเรียนต้นคู่ ปลูกต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้ปลูกก่อนเลยนะครับ เป็นทุเรียนเสริมขานะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากปราจีนบุรี ปรากฏว่า ไอ้ขาที่เสริมมันไม่โตด้วยนะครับ แล้วเป็นมันเหนียวรั้ง เหนียวรั้งต้นประธาน ไม่เจริญเติบโตนะครับ ตอนนี้สามปีกว่าไปแล้วนะครับเกือบสี่ปีแล้วนะครับเห็นอย่างเงี้ย เรา ตัดเทต้นที่เสริมขาออกนะครับ ตัดตรงที่เสริมขาออก แล้วก็ปลูก ต้นทุเรียนหมอนทองเหมือนกันครับ มาเป็นคู่แข่งนะครับ คู่แข่งก็งามพักหนึ่งนะครับแล้วก็โทรมเมื่อปีที่แล้วนี่โทรมมาก ตอนนี้ดูฟื้นนะครับกิ่งก้านสาขาโอเคใบใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ วนไป ทำวนไป มะเขือ มะเขือลายเล็ก ไข่เต่าไข่เต่าลาย กรอบดีครับ หลงลับแล ให้เลยเยอะๆต้นสามปีกว่าแล้ว โอเคครับ คลิปนี้พอนี้แล้วครับเดี๋ยวให้ปุ๋ยต่อครับ ก็ถ่ายคลิปบันทึกไว้นะครับแก้เหงา คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ